หกโมงสี่สิบแปด
ครับ
เจ้าหน้าที่น่าจะต้องตื่นแล้วล่ะนะ ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองในพื้นที่กระบี่น่าจะต้องตื่นแล้ว ที่นั่นนะครับมีจุดเช็คอินใหม่นะ
อะไรอะ
นี่อ่ะเราพาขึ้นรถเลย
ค่
เออ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆว่าสุดท้ายเนี่ยจะไปจบที่ไหน
ะ
แล้วดูแล้วคุณผู้ชมหลายคนในพื้นที่บอกโอ๊ยคุ้นเส้นทางจังเลย อันนี้คือรีวิวใช่ไหม
เออ
เออมันต้องมีของดี
อา
ครับ
ไม่อย่างนั้นเราไม่พาคุณผู้ชมนั่งรถ แล้วก็ดูบรรยากาศน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะนี่นี่เห็นไหมฟ้าแบบแหมสีฟ้าเหลืองๆแบบนี้
เย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว
ถูกไหมล่ะบรรยากาศดีขนาดนี้เอาขับเร็วหน่อยได้ไหมไปถึงยัง
ค่ะ
<laughs> ไปเลยอันนี้กำลังจะลงรถ
โอ้ เหมือนอยู่ในสวนด้วย
อ
อา
อ
สว่นปา
า
า
ล์ม
ชีวิตติดสวนแล้ว สวนปาล์มน้ำมันเข้าไป
ค่ะ
อา
อ่ะเข้าไปเก็บปาล์มหรือเปล่าอุ้ยมีท่อน
อุ๊ยรถเพียบ
ไม่ใช่เออ
ไม้ด้วย อ่ะมีรถมีนักท่องเที่ยวคนอื่นนะฮะ
เออ อ
ค่ะ
เห็นไหมครับมีนักท่องเที่ยวคนอื่นแม่มันไม่ตั้งกล้องสวยๆเราจะพาเราไปรีวิวสถานที่เอาล่ะ
า
เออ
มาแล้วในสวนปาล์มเห็นไหมมีโครงหลังคาสังกะสีแบบนี้จัดงานเลี้ยงแน่ๆเลยต้องเป็นงานอะไรสักอย่างโอท็อปของดีในพื้นที่
ค่ะ
อา
ปรากฏเดี๋ยวนะ
เบลอทำไมอะ
อันนี้เนี่ย
ถ้าต้องเบลอเนี่ยผิดกฎหมายแล้วค่ะ <laughs>
เขากำลังแจก แจกอ่ะคุณนอนเอากี่ขาแชมป์เอาเท่าไหร่แจกอย่างนี้คุณผู้ชมนี่คือการ
เออ โอ้มีทั้งแจกทั้งจั่วเลยนะ
เอ
ถูกต้อง
เนี่ย
อ
<laughs>
บ่อนกลางสวนปาล์มน้ำมัน
ค่
โอ้โ
ที่
ะ
ฮ
จังหวัดกระบี่แล้วก็มีคนที่เขารู้กันอยู่ในพื้นที่อันนี้บอกชัดๆอีกนิดนึงกระบี่มัน
อืม
ครับ
กว้างไปตำบลเขาครามอำเภอเมือง
อืม
คุณผู้ชมครับมีคนจอดรถเล่นกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยแหละแล้วก็ตอนที่เข้าไปนี่กำลังเมามันหน้าดำคล้ำเครียดมาก
ครับ
บ่อนเปิดเนาะ Open Air เนาะ
เออ
เออ
เอ
<laughs> สบาย
อ
ๆ ชาวบ้านบอกว่านี่บ่อนแห่งเนี้ยมีเสี่ยคนหนึ่งเป็นเจ้าของนะคะ เปิดมาได้ที่เราเห็นไม่ได้เพิ่งเปิดนะ ประมาณสอง
ครับ
เดือนกว่าแล้ว
อือหือ
สอง เดือนกว่าก็ไม่น่าจะใช่บ่อนวิ่งนะ
เออ
ใช่ไหมยาวเกินกว่านั้น
ปักหลักนี่แหละ
แล้วจ่ายเงิน อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างนะว่าเจ้าของบ่อนที่เป็นเสี่ยจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
อือหื
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่าเปิดได้ตั้ง
อ
สอง เดือน
เออ
อ้าวเจ้าหน้าที่คะ
เออ
ดูข่าวกันอยู่ตรวจสอบด้วยค่ะ
โอ้ แบบนี้คือแบบโจ่งครึ่มเลยนะ
เออ
แล้วแบบสร้างหลังคงหลังคามาตรฐานดิบดีเลยอะ
อ
คือลักษณะ
เออ
า
คือเปิดแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ
ถูกต้องไม่ต้องติดแอร์ด้วยเนาะช่วงนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยเลยอ่ะฝากดูหน่อยบ่อนจ่ายส่วยจริงหรือเปล่าจ่ายส่วยก็เลยไม่ต้องกลัวใครนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.